สวัสดีค่ะหนึ่งนะคะ ภัณฑิลาใจอารีนะคะหนึ่งนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะของคนที่ต้องการจะทดสอบประสิทธิภาพนะคะของ Indian Gooseberry นะคะหรือว่า IG Berry นั่นเองค่ะย้อนกลับไปนะคะเมื่อ สาม เดือนที่แล้วเนาะบริษัทก็ออกผลวิจัยต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับ IG Berry นะคะซึ่งเราเนาะในฐานะคนยุคใหม่นะคะก็คือไม่เชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่หนึ่งทำคือตั้งใจทดสอบประสิทธิภาพนี้นะคะด้วยตัวเองเลยนะคะโดยที่ก็เริ่มทานนะคะเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะตามโดสที่บริษัทแนะนำเลยเนาะ สามเดือนผ่านไปนะคะผลปรากฏว่า ฮู ไขมันมันลดลงค่ะพวกไขมันเลวทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็น LDL ไตรกลีเซอไรด์นะคะลดลงอย่างแบบฮวบเลยอะคือเรานะคะเป็นคนที่พยายามควบคุมอาหารก็จริงนะคะแต่ความความพยายามก็ส่วนความพยายามนะคะแต่ว่าการกระทำก็ส่วนการกระทำคุมได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะแต่ที่จะบอกคือสิ่งที่ทำเป็นประจำและทำได้นะคะคือคือคือการที่เรานะคะทาน IG Berry เป็นประจำค่ะนะคะและสิ่งที่ตามมานะคะนอกจากสุขภาพดีแล้วเนาะเพราะว่าไขมันเราลดใช่ไหมนะคะแต่สิ่งที่มันเพิ่มคือเงินในกระเป๋าค่ะ เพราะว่า IG Berry นะคะเขาก็ยังมีเซตนะคะสำหรับที่ใครต้องการเป็นส่วนของลูกค้านะคะอ่าก็จะได้ส่วนของการเป็นลูกค้า วี ไอ พี กับบริษัทเลยค่ะและใครนะคะต้องการในส่วนที่จะร่วมธุรกิจกับบริษัทนะคะก็ยังได้เป็นลูกค้า วี ไอ พี ไม่พอนะคะแล้วแถมยังได้สุขภาพดีนะคะได้ตังเพิ่มมาในกระเป๋านะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่พอนะคะแถมได้เที่ยวฟรีอีกต่างหากนะคะค่ะไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ทาน IG Berry ก็ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะค่ะไปค่ะเราไปทาน IG Berry กันค่ะ